สวัสดีครับ เช้านี้ที่ ฟาร์มสุขราชบุรีนะครับ เวลานี้ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ตื่นสายครับเก้าโมงแล้ว <coughs> ก็มาเดินเล่น ทีนี้วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม กับดักแมงวันทองที่ผมทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาติดตามผลกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ผมตื่นเต้นมากครับ โอ้ my god มันเยอะมากครับ เห็นไหม โอ้โห นี่แหละครับคือเหตุผลที่ ผลผลิตเวลามันออกมาแล้วก็ บางลูกมันโดนต่อยตั้งแต่เด็กมันก็ร่วง บางลูกมันโดนต่อยตอนโต มันก็เวลาเราผ่ามากินก็เจอว่าเน่าข้างใน ต่อไปนี้ สวนเราจะไม่กลัวแล้ว นี่เรามีเครื่องล่อเครื่องดักแมลงวันทอง สุดยอดเลยครับ นี่ทำให้เห็นไหมลูกสุกนี้ก็ไม่มีรอยเน่า ไม่มีรอยโดนเจาะ สบายใจได้เลย แต่ ทดลองช้าไปนิดนึง ถ้าลองตั้งแต่ต้นฤดูกาล ก็จะได้มะม่วง เอาทานเยอะกว่านี้เนี่ยครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าโดนแมงวันทองเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ คือแบบเป็นรอยเน่าครับ เนี่ยด้านข้างก็จะมีรอยโดนเจาะ นี่น่าจะโดนนานแล้ว โอเคครับ เอาไปทดลองทำกันนะครับ ใครอยากได้ ลิงก์ที่ซื้อก็ทักมาเดี๋ยวผมส่งให้ ส่งให้ฟรีๆนะครับ ผมไม่ได้คิดอะไร ผมไม่ได้เป็นคนขายครับ สุดยอดเลยครับนี่ หลายร้อยตัวเลยครับในกล่อง ขวดหนึ่งผมผมดักไว้สามขวด